สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทีโบกพามาอีกแล้วค่ะ แต่ฉ่ำกว่าคือนู่น อยู่ตรงนู่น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 โคกโคสุดฤทธิ์นะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ ซึ่งใหญ่จริงๆนี่เราอยู่ข้างๆ Starbucks แล้วนะครับที่เซี่ยงไฮ้นะครับเขาบอกว่าเป็น Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและให้พวกเรามากินกาแฟ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงกว่าแล้วน่าจะไม่ดื่มแล้วค่ะกาแฟหรือชาอะไรก็คงจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราแค่ไปถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับว่า Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นอย่างไร
มันเป็นเลนส์วาย
ชรีนะคะโคตรเท่เลย เท่มากๆเลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับเรากำลังที่จะเข้าไปใน Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้านในนะครับ ไปนะครับ ประตูใหญ่มากทุกคนเราลองเข้าไปชมบรรยากาศด้านในก่อนนะครับ ซึ่งคนน่าจะเยอะมาก เยอะจริงๆ ต่อแถวซื้อกันแบบ โอ้ my god นะครับ นี่ค่ะ Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเราไปดูที่คั่วกาแฟกันนะครับ ครูก็พาไปดูที่คั่วกาแฟหน่อยครับ นี่วิธีการทำคั่วกาแฟอยู่ด้านบนนี้นะครับ ใช่ นี่ไงดูจากรีวิวมาด้านนี้ นี่คั่วเมล็ดกาแฟด้านนี้จ้าที่ Starbucks นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่นะครับเป็นที่ชงกาแฟนะฮะ ก็สามารถสั่งและดื่มที่นี่ได้นะครับทุกๆคนนะฮะนี่คือการคั่วเมล็ดกาแฟนะครับ น่าจะเป็น น่าถูกอุปกรณ์นี่ตัวอย่างของเมล็ดกาแฟที่ Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เซี่ยงไฮ้นะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราจะขึ้นกันไปที่ชั้น 2 นะครับ ที่ร้านกาแฟที่ Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ เขาบอกว่าห้องน้ำก็อยู่ชั้น 2 นะครับทุกคน คือเราคิดว่าเราจะสั่งกาแฟกินนะ แต่ว่าเรามีเวลาแค่ 40 นาทีในการอยู่ที่ Starbucks นะครับ ซึ่ง 40 นาทีเราจะรอกาแฟไหม น่าจะไม่รอด และอีกอย่างหนึ่งคือมันเย็นแล้วด้วยอ่ะ เราคงจะไม่ได้กิน อันนี้คือภาพมุมสูงของเมล็ดคั่วกาแฟนะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ แอนเดอร์ดีนะครับกระปะ คือเก๋มากเลย เราจะให้ดูบรรยากาศของการชงชาด้านบนนะครับเขาบอกว่าจะเป็นชานะครับที่ Starbucks ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ซึ่งคนเยอะมากทุกคน เบเกอรี่นะครับของ Starbucks นะครับ ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับผมเราจะกินอะไรกันดีเดี๋ยวเราไปสั่งกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นห้องทำเบเกอรี่นะครับ เป็นห้องที่พัชรีใฝ่ฝันอยากจะมีที่บ้านนะคะ ห้องทำเบเกอรี่นะครับ
ไม่มีไม่อยากใส่แล้วค่ะขายประกันแล้วค่ะขายประกันแล้ว
อยากทำไหมคะ ทำไหม
ไม่ทำแล้วค่ะเหนื่อย
<laughs> นะครับโอเค โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามนะครับ เจอแก๊งอนิเมะนะครับ นะครับ เดินไปทุกคน
เห็นว่าเมื่อกี้ถ่ายวิดีโอแล้ว
ตอนนี้เรากำลังเดินมาใน ที่เป็นเหมือน walking street ตลาดแบบตรงข้าม Starbucks ฝั่งนู้นนะคะ นะฮะมาดูว่าเขาขายอะไรนี่ไง
นี่ไงนี่ไง เอาไหมเอาไหม
นี้นะครับ
จะเอาไหนเอานี้ดีกว่า
นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะซื้ออะไรกินกันนะคร
และจะกินัได้ไหมคะ
บ <laughs> แล้วอยากลองอะไรกันโอ้
อะไรวะ
อะไรวะปลาหมึกเฮ้ยน่านะ20 หยวนน่าจะ28 หยวน100 กว่าบาทอันหนึ่งอ่ะ เจ้าอันนี้ใช่ไหม ลองดูว่ามันเท่าไหร่นะคะทุกคนตอนนี้กำลังเลือกซื้อนะฮะปลาหมึกกันอยู่นะฮะ สแกนดูสแกนดูสแกนดูทุกคนช่วยกันทุกคนช่วยกันนะครับ หลายๆคนไปดื่มกาแฟแต่เรามาหาอะไรกินแบบ วิถี คนเซี่ยงไฮ้จริงๆนะครับ นี่เรากำลังสั่งอันชิ้นนี้อยู่นะครับทุกคน ตอนนี้กำลังรออยู่นะครับรออยู่ เด็กๆซื้ออะไรกันคะ อ๋อเอา5 ชิ้น
แล้วก็อันนี้ด้วย
อ๋อซื้อขนมค่ะเด็กๆซื้อขนมอีกแล้วนะคะ ได้อยู่นะ เก่งอยู่นะทุกคนโอเคเก็บใบเสร็จไว้ค่ะรอ รอ ขีตะเลียว ตอนนี้นะคะก็ซื้อขนมมาแล้วนะคะลองชิมสักชิ้นหนึ่งร้อนด้วยนะคะว่ามันรสชาติเป็นยังไงบ้างเราจะโดนแกงกันไหม
มันหวานละหนึ่ง โอ้ยอันนี้ของหนูเลยอันนี้เป็นเนย
เราจะโดนแกงกันไหมทุกคน อร่อยไหม
อ้าวเลย
อร่อย
อันนี้ของหนูแล้ว
นะคะพาเด็กๆมาซื้อขนมค่ะ ยังไงเนี่ย
อันนี้อร่อยฮอกไกโดอันนี้มันเทศคนแก่
เฮ้ยอร่อยว่ะมันเทศ
มันเทศคนแก่อันนี้ฮอกไกโดของเด็ก
อร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยไหมฮอกไกโดเนาะหอมนม
กินหน่อยได้ไหม
อันนี้อร่อย
มันเป็นนมเหรอ
เป็นนม อันละ50ก็ไม่แพงนะ
นั่น ยายอยู่นี่ เขาได้ของกินกันเยอะแยะแล้ว
โอ้กว่าจะซื้อได้
โอ้โห
อันนี้มันเทศอันนี้มันเทศ
โอ้โหนี่เขากำลังรอปลาหมึกอยู่
กว่าจะซื้อได้เหมือนกัน
เนาะดูสิโอ้โหโอ้โห
อันนี้มันเทศมันเทศ
เราเป็นแก๊งที่มาหาอะไรกินกันนะคะทุกคน เราก็ว่าเอ๊ะแก๊งเราหายไปไหนกันหมดนี่ค่ะไปเดินหาซื้ออะไรกินกันนะครับทุกคน เดี๋ยวสักพักเราก็ค่อยจะเดินไปรอที่รถแล้วนะครับ เฮ้ยได้แล้วทุกคนได้แล้วเราได้แล้วนะปลาหมึกย่างโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นะคะได้แล้วปลาหมึกเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะคะว่ามันอร่อยไหมเป็นไงมั่ง กัดเลยลูกกัดเลย
เผ็ดนะกินได้เปล่า
เค็มเค็มเผ็ดเผ็ด
เค็มเค็มเผ็ดเผ็ด
เอ้ากระดาษชู่ในเสื้อโป
ดูสิเรากินดู
เอากัดเลย
กันเลยกันเลย
กัดเลยกัดไปเลย
เอา
เอา แบ่งกันแบ่งกัน
เอาไปเข้ากัน
เดี๋ยวค่อยเช็ดมือเนี่ย
จ๋า ได้เลยค่ะ แพงแพงค่ะแพงจริง กินกันกินกันนะฮะ
กระดาษชู่อยู่ในกระเป๋า
เอาไหม โอเค เราไปที่อื่นกันต่อเลยจ้าว่าจะไปไหนก็ต่อจ้า โอเคเป็นยังไงบ้างครับ Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เซี่ยงไฮ้เข้าไปแล้วเป็นยังไงมันมีอะไรบ้าง
ข้างในก็จะมีเป็นเขาเรียกอะไร
เครื่องทำกาแฟ
เครื่อง ทำกาแฟ
แล้วก็
อ่าก็
มีไข่ขนม
ขนมขนมน่ากินมาก
<laughs> แต่เราไปกินอะไรกัน
ปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วก็ขนมปังตรงข้าม
ตรงข้าม เป็น feel เหมือนตลาดเล็ก
ฝั่งนู้นนะทุกคนเนี่ยตรงนี้นี่นะครับแนนโอ๊ยโทษแนมทุกคนเดินไปหาอะไรทานตรงนั้นได้นะครับแล้วก็จะสรุปที่ Starbucks ที่ เซี่ยงไฮ้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือข้างในสวยงามมากครับแต่ว่ามันเย็นแล้วตอนนี้มัน6 โมง6 โมงเมืองไทยแล้วเราไม่สามารถที่จะกินกาแฟหรือกินชาอะไรได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับก็ไปติดตามกับการท่องเที่ยวของ T Broker วันนี้กันนะครับมากับ T Broker จ้า เราอยู่ทีมบุรพาระยองนะจ๊ะ